เป็นไงล่ะเธอ ฉันพูดไม่ทันขาดคำ เมื่อตอน3 ทุ่มคุณทักษิณก็ไปขึ้นเวที My Splash My จุดจุดจุดยกกำลังศาสตร์คอนเสิร์ตฉลองสงกรานต์ที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเมญ่าไลฟ์สไตล์อำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยก็ไป high touch ไง คุณทักษิณนั้นลงไป high touch กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนกรี๊ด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  อยู่ประมาณ5 นาทีกรี๊ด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 จับไว้จับมือ หายป่วยเร็วนะ ไม่แคร์ละ ลงพื้นที่ฉ่ำต้องบอกว่าคุณทักษิณเนี่ย ช่วงชิงพื้นที่ตั้งแต่เช้าจนเย็น ตอนเช้าไปซื้อหวยเป็นข่าวนะซื้อเป็นร้อยกว่าใบ ควักแบงค์พันมาสับๆโยนแบบสุ่มๆไม่เลือกไม่ค่ะเลือกมาเลยเป็นข่าวแล้วหนึ่ง ตกบ่ายรัฐมนตรีตบเท้ามาหาค่อนสภาค่อนทำเนียบค่อนอะไรสสมากันฉ่ำโอ้ยมากันเนี่ยครบองค์ประชุมเลยไหมแซวแซวเป็นข่าวอีก ตอนเย็นนี้ มีข่าวอีก มาขึ้นเวทีพบเจอประชาชน แล้วมีข่าวอีกบอกนายกปูจะกลับช่วงชิงพื้นที่สื่อ number one คุณทักษิณเนี่ยเขาเป็นคนให้ความสำคัญกับสื่อ ซึ่ง คุณทักษิณกลับมาก็คงดีขึ้น พอพรรคเพื่อไทยใช้สื่ออ่อมมาก อ่อมบาละเกเอะบาละกอ สื่อสารไม่ไหวป่วยรับยาเลยช่อง5ช่อง7ไปรับยาก่อน ทำการสื่อสารไม่ได้เลย ตัดคงตัดคลิปไม่ลดสู้ก้าวไกลไม่ได้เลยก้าวไกลตัดคลิปฉ่ำเดินสายฉ่ำหน้าตาสดๆดีๆครับผู้ชมผู้ชายนะโอ้กิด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 ม่วนจอยเข้าถึงประชาชนสุดๆตัดคงตัดคลิปมันดูน่าสนใจ กลับมาพรรคเพื่อไทยคัดชนยิ่งกว่าปวดหัวเลย เดี๋ยวพ่อใหญ่มาคงดีขึ้น คิดว่า คือตอนนี้ในนามพรรคเนี่ยไม่น่ามีอะไรเคลื่อนไหวเยอะๆไงพรรคไม่ได้มีกิจกรรมแต่ก็ให้หน่วยงานให้อะไรที่ ลีดไปก็ทำงานไปจัดงานดีแต่พรรคไม่มีซีนเลย อ่อม 100% อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอิงไปฮ่องกง ก็เลยแบบไม่มีหัวหน้าพรรคก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแวะมาหาพ่อใหญ่กัน เรื่องการปรับครม.เริ่มกระเพื่อม ไม่มีมูลหมาไม่ขี้ปกติข่าวลือเป็นข่าวจริง เธอฟังการเมืองเป็นข่าวลือเป็นข่าวจริงเสมอ ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเธอไม่เห็นเหรอ ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งก็จำไม่ได้เหรอ มีลุงไม่มีเราอ่ะ ลือไหมล่ะ แล้วเหมือนกัน ข่าวลือคือข่าวจริงปรับครม.ก็โผล่ก็ตามนั้นนะไม่ได้เปลี่ยนหรอกเชื่อสิ แต่ก็ต้องจับตาดูอีกทีหนึ่งหลังเปิดปีใหม่มา อ่ะนายกเขาก็ออกมาพูดแล้วนะ ว่าเคสนายกปูยังไม่มีการประสาน ประมาณนี้ แต่ตอนคุณทักษิณกลับก็ไม่มีการประสานกับลุงตู่เหมือนกัน ก็กลับมาเลย ต้องบอกว่าคุณทักษิณกลับมาตอนช่วงรัฐบาลรักษาการลุงตู่นะ เป็นวันเดียวกับที่โหวตคุณเศรษฐา แล้วก็เป็นวันเดียวกับที่สวฝั่งของพลเอกประยุทธ์โหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายก ต่อจากนี้ไม่รู้ยังไง นะการเมืองก็ต้องติดตามหน่อยเดี๋ยวเปิดมาไง ใกล้ครบ15วันยังที่พรรคก้าวไกลต้องไปชี้แจงอะไรส่งหนังสือวีโต้เรื่องยุบพรรค อ่ะว่ากันไปนะจ๊ะตามนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ใครชอบมาว่าฉันเป็นนายแบกนายอะไรช่วยบอกพ่อใหญ่โอนเงินมาหน่อย นะ โอนเงินมาหน่อย อีเมลมาติดต่อขอโอนเงินหน่อย เดี๋ยวจะอวยหน่อย ถ้านี้ได้ตังค์สักหน่อยนะได้ท่อน้ำเลี้ยงสักหน่อยนะอย่ารับตำแหน่งขี้ข้าทักษิณนะ นี่จะอวยวันละ800รอบนะ